แนวข้อสอบวินัยและการรักษาวินัยชุดที่ 2 นะครับ ข้อ 11 โทษทางวินัยของข้าราชการครูมีกี่สถานกอไก่ 3 สถาน ขอไข่ 5 สถาน คอควาย 7 สถาน งองู 9 สถาน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ โทษทางวินัยของข้าราชการครูมี 5 สถานนะครับ ข้อ 12 ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับโทษทางวินัยกอไก่ ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือน ลดเงินเดือน ปลดออก ไล่ออก ขอไข่ ทัณฑ์บนตัดเงินเดือน ลดเงินเดือน ปลดออก ไล่ออก คอควาย ทัณฑ์บนตัดเงินเดือน ลดเงินเดือน ปลดออก ไล่ออก ลาออก งองู ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือน ลดเงินเดือน ปลดออก ไล่ออก ให้ออก เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ โทษทางวินัยมีภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือน ลดเงินเดือน ปลดออก และไล่ออกนะครับ ข้อ 13 ข้อใดไม่เป็นโทษทางวินัยกอไก่ ภาคทัณฑ์ขอไข่ ทัณฑ์บน คอควาย ปลดออก งองูไล่ออก เฉลยนะครับ ตอบขอไข่นะครับ ข้อที่ไม่เป็นโทษทางวินัยคือทัณฑ์บนนะครับ ข้อ 14 โทษทางวินัยข้อใดเบาที่สุดกอไก่ ทัณฑ์บน ขอไข่ ภาคทัณฑ์คอควาย ตัดเงินเดือน งองูลาออก เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ โทษทางวินัยที่เบาที่สุดคือภาคทัณฑ์นะครับ ข้อ 15 โทษทางวินัยข้อใดร้ายแรงที่สุดกอไก่ให้ออก ขอไข่ปลดออก คอควายไล่ออก งองูลาออก เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ โทษทางวินัยที่ร้ายแรงที่สุดคือไล่ออกนะครับ ข้อ 16 ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่างๆ ที่พึงกระทำในการปกครองระบอบประชาธิปไตย รวมทั้งยุยงส่งเสริมไม่ให้ผู้อื่นไปใช้สิทธิ์ดังกล่าวด้วย มีโทษทางวินัยตรงกับข้อใดกอไก่ภาคทัณฑ์ขอไข่ตัดเงินเดือนคอควายลดเงินเดือนงองูปลดออก เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่างๆ ที่พึงกระทำในการปกครองระบอบประชาธิปไตย รวมทั้งยุยงส่งเสริมไม่ให้ผู้อื่นไปใช้สิทธิ์ดังกล่าวด้วย มีโทษทางวินัยภาคทัณฑ์นะครับ ข้อ 17 มีการกระทำในลักษณะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผู้ชักชวนให้ผู้อื่นฝักใฝ่ในการปกครองระบอบอื่น มีโทษทางวินัยตรงกับข้อใดกอไก่ภาคทัณฑ์ขอไข่ตัดเงินเดือนคอควายลดเงินเดือนงองูปลดออก เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ การกระทำที่มีลักษณะเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผู้ชักชวนให้ผู้อื่นฝักใฝ่ในการปกครองระบอบอื่น มีโทษทางวินัยคือตัดเงินเดือนนะครับ ข้อ 18 ข้าราชการครูทำเฉลยข้อสอบให้นักเรียนบางกลุ่มไปติวก่อนสอบ ด้วยความห่วงใยนักเรียนเกรงว่าจะทำข้อสอบไม่ได้ อันเป็นการช่วยเหลือนักเรียนให้ได้คะแนนตามเกณฑ์การวัดผล โดยไม่ปรากฏว่ามีการเรียกร้องค่าตอบแทนจากนักเรียนแต่อย่างใด มีโทษทางวินัยตรงกับข้อใดกอไก่ภาคทัณฑ์ขอไข่ตัดเงินเดือนคอควายลดเงินเดือนงองูปลดออก เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกอไก่นะครับข้าราชการครูทำเฉลยข้อสอบให้นักเรียนบางกลุ่มไปติวก่อนสอบด้วยความห่วงใยนักเรียนเกรงว่าจะทำข้อสอบไม่ได้อันเป็นการช่วยเหลือนักเรียนให้ได้คะแนนตามเกณฑ์การวัดผลโดยไม่ปรากฏว่ามีการเรียกร้องค่าตอบแทนจากนักเรียนแต่อย่างใดมีโทษทางวินัยภาคทัณฑ์นะครับ ข้อ 19 ข้อใดไม่เป็นโทษทางวินัยกอไก่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ซื่อสัตย์สุจริตเสมอภาคเที่ยงธรรมต่อทางราชการขอไข่ไม่มีความวิริยะอุตสาหะขยันหมั่นเพียรไม่ดูแลเอาใจใส่รักษาประโยชน์ของทางราชการคอควายไม่ปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัดงองูปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับข้อที่ไม่เป็นโทษทางวินัยคือการปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัดนะครับ ข้อ 20 การกระทำในข้อใดมีโทษลดเงินเดือน1ขั้นกอไก่ฝ่าฝืนข้อบังคับครุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณของวิชาชีพขอไข่ส่งผลการสอบแก้ตัวของนักเรียนล่าช้าทำให้โรงเรียนไม่สามารถแจ้งผลการเรียนตามกำหนดคอควายปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ดูแลเอาใจใส่งานไม่ตรวจสอบเอกสารให้รอบคอบทำให้เกิดความเสียหายแก่ราชการหรือเกิดการทุจริตงองูไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งต่างๆที่พึงกระทำในการปกครองระบอบประชาธิปไตยรวมทั้งยุยงส่งเสริมไม่ให้ผู้อื่นไปใช้สิทธิดังกล่าวด้วย เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับการกระทำที่อาจมีโทษลดเงินเดือน1ขั้นก็คือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ดูแลเอาใจใส่งานไม่ตรวจสอบเอกสารให้รอบคอบทำให้เกิดความเสียหายแก่ราชการหรือเกิดการทุจริตนะครับ และพบกับแนวข้อสอบวินัยและการรักษาวินัยในชุดที่ 3 ต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ